ก็คือธรรมโอสถตัวนั้นเอง ตี้สามารถรักษาโรค คือตั๋วกิเลสอันร้ายกาจนั้น หื้ออันตรธานหายไปได้ ฉะนั้นญาติโยมทุกครั้ง เมื่อเฮาจะมีก๋านอู้ก๋านจ๋าเกี่ยวกับเรื่องธรรมะธัมโม เฮาจะได้ปู๋จากุณแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเป็นเจ้าของศาสนา ศาสนธรรมคำสอนของพระองค์ พระสงฆ์ผู้แสวงหาความสุข เอาละ ต่อไปตั้งใจ๋ไหว้พระ สวดมนต์ว่าพร้อมๆ กั๋นไป อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป๋นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบพระพุทธ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมเป๋นธรรมตี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมัง นะมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม กราบพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆัง นะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ กราบพระสงฆ์ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุขะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะธัมมะสารถิ สัตถา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ ยันตุนนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ โย จะมะนะโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปะกะโห ตุ สุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ ยันตุนนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ โย จะมะนะโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปะกะโห ตุ สุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ ยันตุนนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ โย จะมะนะโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปะปะกะโห ตุ สุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันตุนนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ โย จะมะนะโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปะปะกะโห ตุ สุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาวินาสะเมนตุ ยะโตหัง ภะคินี อะริยายะ ชาติยา ชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะ ปาณัง ชีวิตา โวโรเปตา เตนะ สัจเจนะ โสตถิ เต โหตุ โสตถิ คัพภัสสะ โพชฌังโค สะติสังขาโต ธัมมานัง วิจโย ตถา วิริยัมปีติปัสสัทธิ โพชฌังคาจะ ตถา ปะเร สมาธุเปกขาโพชฌังคา สัตเต เต สัพพะทักขิณา มุนีนา สมะทักขาตา ภาวิตา บาหุลีกตา สังวัตตันติ อภิญญายะ นิพพานายะ จะ โพธิยา เอเตนะ สัจจะวัจเจนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพะทา เอกัสมิง สะมะเย นาโถ โมคคัลลานัญจะ กัสสะปัง กิลาเน ทุกขิเต ติสวะ โพชฌังเก สัตตะ เทสะยิ เตจะตัง อภินันทิตวา โรคา มุจฉิงสุ ตังคะเน เอเตนะ สัจจะวัจเจนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพะทา เอกะทา ธัมมะราชาปิ เกลัญเยนะ ปิปิริโต จุณฑะเถเรนะ ทัญเยวะ พะนะเปตวานะ สาทะลัง สัมโมทิตวา จะ อาพาธาธัมมา วุฑฒาสิฐานะโส เอเตนะ สัจจะวัจเจนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพะทา ปะหิงนา เตจะ อาพาธา ติณณันนัมปิ มะเหสินัง มัคคาอัตตะกิเลสาวะ ปัตตานุปัตตะธัมมะตัง เอเตนะ สัจจะวัจเจนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพะทา สักกัตตั๋ว พุทธะรัตะนัง โอสะถัง อุตตะมัง วะรัง อาหุเนยหิตัง เทวะมะนุสสานัง พุทธะเตเชนะ โสตถินา นัสสันตุ ปัททวา สัพเพ ทุกขา วุปัสสะเมนตุ เต สักกัตตั๋ว ธัมมะรัตะนัง โอสะถัง อุตตะมัง วะรัง ปะริลาหูปะสะมะนัง ธัมมะเตเชนะ โสตถินา นัสสันตุ ปัททวา สัพเพ ภะยา วุปัสสะเมนตุ เต สักกัตตั๋ว สังฆะรัตะนัง โอสะถัง อุตตะมัง วะรัง อาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง สังฆะเตเชนะ โสตถินา นัสสันตุ ปัททวา สัพเพ โรคา วุปัสสะเมนตุ เต นัตถิ เม สะระณัง อัญญัง พุทโธ เม สะระณัง วะรัง เอเตนะ สัจจะวัจเจนะ โหตุ เต ชะยะมังคะลัง นัตถิ เม สะระณัง อัญญัง ธัมโม เม สะระณัง วะรัง เอเตนะ สัจจะวัจเจนะ โหตุ เต ชะยะมังคะลัง นัตถิ เม สะระณัง อัญญัง สังโฆ เม สะระณัง วะรัง เอเตนะ สัจจะวัจเจนะ โหตุ เต ชะยะมังคะลัง อัตถิ โลเก สีละ อัตถิ อุณัสสะ วิชโย ธัมโม โลเก อนุตตโร สัพพะสัตตะหิตัตถายะ ตัง ตวัง คัณหาหิ เทวะเต ปะริวัชเช ราชะทันเต อะมะนุสเสหิ ปาวะเก พยัคเข นาเก วิเส ภูเต อะกาละมะระเณนะ วา สัพพัสมา มะระณะมุตโต ฐะเปตวา กาละมะริตัง ตัสเสวะ อานุภาเวนะ โหตุ เทโว สุขี สัตถา สุตตะสีลัง สะมาทายะ ธัมมัง สุจะริตัง จะเร ตัสเสวะ อานุภาเวนะ โหตุ เทโว สุขี สัตถา ลิขิตัง จินติตัง ปูชัง ธาระณัง วาจนัง คะลุง ปะเรสัง เทสนัง สุตวา ตัสสะ อายุ ปะวัตตะติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสตถี ภะวันตุ เต โดยบทพุทธานุภาพ ธัมมานุภาพ สังฆานุภาพ บทสาธยายมนต์ โพชฌังคปริตร ยันตุน สักกตวา อัตถิอุณหัสสะวิจโย โดยใจ๋อันตั้งมั่น ข้าพเจ้าตลอดศรัทธาญาติโยมญิงจายทุกคน แม่นว่าได้ตรงโรคาเปียธิ โรคภัยไข้เจ็บอันร้ายอันหนัก กิ๋นยาก็บ่หาย หมอยุกหมอยาก็บ่หาย ขอพุทธานุภาพ ธัมมานุภาพ สังฆานุภาพ มนต์ต่างๆ จงกำจัด หื้อโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ อันร้ายอันหนักได้อันตรธาน หายจากสรีระร่างกายไป มีความสุขกายสบายใจ๋ แม่นว่าต๋นข้าพเจ้าและญาติโยม เดินตางไปเหนือใต้ตกออกไก๋ใก้ ก็เดินทางไปด้วยความปลอดภัย ไปก็หื้อมีชัยมีโชค กลับมามีโชคมีชัย อยู่ปราศจากโรคาภัย หื้อประกอบด้วยสติสัมปชัญญะตั๋วปัญญา บ่ตั้งความประมาท หื้อจ๋ำเริญด้วยกิจก๋านงานก๋านค้าก๋านขาย ค้าก็หื้อได้ ขายก็หื้อคล่อง จ๋ำเริญในกิจก๋านงานในหน้าตี้ยิ่งขึ้นไป อายุ วัณโณ สุขัง พลัง กรมอุตุได้ประกาศบอกตักเตือนว่า ระยะนี้อุณหภูมินั้นอากาศอบอ้าวร้อนตึงเมื่อคืนตึงเมื่อวัน นับตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจนถึงปัจจุบันนี้ แถวบริเวณหนองตอง ใต้วัดหนองตอง ใต้เหนือตกออกวัดหนองตอง เวลาประมาณ 18 นาฬิกากว่า มีฝนลงบะ บะ บะ เป๋นเวลาตี้อาตมาภาพก่ำลังจะออกไปแสดงธรรมะ ณ ตี้วัดดอยสัพพัญญู คือแม่วาง ก็เรียกว่าฮำฝนไป ไปตึงตุ๊ ไปตึงขะโยม เจ็ดแปดคนด้วยกั๋น เอารถปิกอัพไปก็ฮำฝน เลยเอาไปสองคัน ระหว่างออกจากวัดฝนก็ตกหนักต๋ามหลายตาง ไปเถิงปะลานตุ้งต้อมสันป่าตอง เข้าเขตอำเภอแม่วางฝนยังตกอยู่ แต่เตียวๆ ตังแม่วางลงบ่หนัก เมื่อเข้าเขตดอยสัพพัญญูไปฝนก็หมดก็หายก็จ๋างหมด ไปเถิงตี้หั้นประมาณทุ่มกว่า เกือบจะ 2 ทุ่ม เถิงเวลาป้ออาจ๋ารย์อ้วน คือป้อครูอ้วนนำญาติโยมไหว้พระสมาทานฮับศีล อาตมาก็ได้แสดงธรรมะ คืนแล้วก็มีสาธุเจ้าด็อกเตอร์พระมหาไสว ต้านพระครูเจ้าคณะอำเภอแม่วาง วัดดอยสัพพัญญู ต้านครูบาแดง ครูบาวัด ลืมแล้ว ดูแลเราเป้า นะ มีตุ๊เจ้า มีเณร มีญาติโยมหลายปอประมาณ ก็ได้แสดงธรรมไปประมาณ 45 นาที ตึงสวดตึงหยังก็ได้ชั่วโมง 10 นาทีก็จบเรียบร้อย ปราสาทตี้รองรับสรีระร่างกายของต้านมหาวิษณุนั้น ก็ตั้งอยู่ตี้ลานของวัดดอยสัพพัญญู จะมาประชุมเพลิงกั๋นวันตี้ 22 ณ ตี้วัดดอยสัพพัญญูแม่วาง ฉะนั้นจึงเจริญพรญาติโยมรับทราบ ตะวานี้กิ๋นข้าวงายแล้ว ไปตี้เทศบาลตำบลสันผักหวาน เปิ้นสร้างอาคารตี้ทำงานโอ่อ่า หลังใหญ่ งบประมาณ 50 กว่าล้าน โดยท่านนายกเจริญ คำมายา ก็เปิ้นจัดไว้เป๋นระเบียบ ห้องนั้นเป๋นอย่างอั้น ห้องนั้นเป๋นอย่างอั้น เพราะมีทั้งเจ้าหน้าที่และหน่วยงาน ต้องทำงานหื้อมันเป๋นระบบ จึงสร้างอาคารขึ้นมา แต่ว่าก็สืบชะตาแก่นายก รองนายก เสร็จเรียบร้อย อาตมาภาพหื้อปอน อาตมาก็กลับมาตี้วัดหนองแหย่ง ต้านสาธุเจ้าอาวาสเปิ้นฉลองต๋าตั้งเจ้าอาวาส ฉลองฐานานุกรมในพระปลัด โอ้ คนนัก คนเยอะ คนหลวงคนหลาย ไปเถิงตี้หั้น สาธุเจ้าเจริญพุทธมนต์ยังบ่จบ ก็ 11 โมงป๋าย เกือบเตี้ยงเหมือนกั๋นตี้จะได้ฉันข้าว ก็เรียกว่าก็ไปฉันเพลตี้หั้น แล้วก็ต๋อนบ่ายนั้นก็ไปงานพระราชทานเพลิงศพ ต้านพระครูเจ้า อดีตเจ้าคณะอำเภอแม่แตง วัดหนองหล่ม มีหลวงป้อพระเทพปริยัติ ตี้ปรึกษาเจ้าคณะภาค วัดเจ็ดยอดเป๋นประธานสงฆ์ หลวงป้อเจ้าคณะจังหวัดลำปูน รองจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าคณะอำเภอ รองอำเภอ ก็ได้สวดธรรมนิยามสูตรกั๋น แล้วก็ลงไปพิจารณาพระไตรบังสุกุล ญาติโยมตังหลาย สำหรับปราสาท เปิ้นเอาเมรุลอยมา จากตางจังหวัดตางใต้ ดูเหมือนประมาณ 180,000 บาท มันก็ง่าย เผาตี้ไหนก็ได้ แต่ว่าประเพณีตางเหนือเนี่ย ฮู้สึกว่าคนจะบ่ค่อยสนใจ๋เอิ้นอ้าง แต่คนก็มีมากพอสมควร ถ้าว่าเผาปราสาทนกตางเหนือนี่ ปะโต้ คนโละโละโละ ค่ำมาก็จะไปดูเปิ้นเผา ไปผ่อบอกไฟกั๋น คนเฮาก็ปากั๋นไปนักไปหลาย อันนี้ก็เป๋นกิจในตะวา ญาติโยมต้านตังหลาย ฝากเป๋นเอกเลขเป๋นโท หื้อระมัดระวังกำอู้กำจ๋า เมื่อเฮาบ่อู้บ่จ๋า เฮาเป๋นเจ้านาย แต่อู้จ๋าออกไปแล้ว มันกลับมาเป๋นนายเฮาก็มี อาตมาจะเอาเรื่องของกรรม ตี้เป๋นฝ่ายอกุศลกรรม กรรมคือก๋านกระทำนั้น มันมีทั้งดีและบ่ดี เกิดจากต๊องแม่มาก็กรรมปามาละ กรรมบ่สวะบ่วาง ต้านตังหลาย กรรมนั้นเป๋นกำก๋างๆ ยังบ่ดีบ่ชั่ว ถ้ามันชั่วมันบ่ดีเป๋นกายกรรม คือฝ่ายอกุศลกรรม อกุศลกรรมนั้น ก็เช่นเหมือนว่าปาณาติบาต ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหื้อล่วงตก คือต๋าย จะเป๋นฆ่าสัตว์ชนิดไหนชนิดใดก็ต๋าม สัตว์ตั๋วน้อย สัตว์ตั๋วใหญ่ก็เป๋นกรรม สัตว์สองเท้าฆ่ามนุษย์ก็เป๋นกรรม อีกประก๋านนึ่งตี้มันเกิดขึ้นตางก๋ายก็คือก๋านลักก๋านจก คือเอาสิ่งของตี้เจ้าของเปิ้นบ่ได้หื้อ เป๋นแผนกแห่งผิดแห่งก๋านขโมย ขโมยเอาทรัพย์สินสิ่งของของคนอื่น มาเป๋นของตั๋วเอง โดยเจ้าของเปิ้นบ่ได้ปลงวาง ประพฤติผิดในกาม นอกใจ๋สามีภรรยา นี่เป๋นฝ่ายตางก๋ายตังนั้น ฉะนั้นญาติโยมต้านผู้ฟังตังหลาย ตางก๋ายก็เป๋นอกุศลกรรมถ้าทำผิด ความผิดตี้ทำเป๋นบาปเป๋นกรรมติดสร้อยอ้อยต๋ามไปตลอด ฉะนั้นกรรมใดตี้มันบ่ดีนั้น ก็ละทิ้งกรรมเหล่านั้นไป อย่าหื้อเกิดกับตั๋วกับตนเป๋นอันขาด หื้อสร้างกรรมดีตางก๋ายตางวาจาตางด้านจิตใจ๋ หมั่นฮักษาศีลกิ๋นตานเสียสละ ฟังเทศน์ฟังธรรมเจริญเมตตาภาวนา เพื่อกำจัดความชั่วร้ายต่างๆ บ่หื้อมันเกิดขึ้น <coughs> อันนี้ตุ๊เจ้าจึงขอฝากกับญาติกับโยม เอาละโยมตังหลาย อันว่าพอสมควรแก่เวลา ในตี้สุดขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ทุกท่านทุกคน อายุ วัณโณ สุขัง พลัง